สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะหน้า แปดสิบห้า ข้อ สาม พ่อออกกำลังกายโดยวิ่งจากบ้านถึงสนามกีฬาระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เมตร และวิ่งรอบสนามอีก สิบสอง รอบ รอบละ สี่ร้อย เมตร พ่อวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดกี่เมตร จากบ้านถึงสนามกีฬา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เมตรไปถึงสนามกีฬาแล้ววิ่งอีก สิบสอง รอบ หนึ่งรอบวิ่งได้ สี่ร้อย เมตร สิบสอง รอบก็เพิ่มขึ้นเท่าๆกันหลายๆครั้งต้องทำวิธีคูณ คูณเสร็จเราก็ต้องนำมาบวกกับระยะทางจากบ้านถึงสนามกีฬานะคะ ก็จะทราบว่าพ่อวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดกี่เมตร เราจะแสดงวิธีคิดและหาคำตอบกันนะคะ บรรทัดแรก วิ่งรอบสนาม กี่รอบคะ สิบสอง รอบ รอบละ กี่เมตรคะ สี่ร้อย เมตร ใส่เครื่องหมายคูณ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น เราจะทำการคูณห้อยศูนย์นะคะ บรรทัดต่อไป วิ่งรอบสนามได้ระยะทาง ทำการคูณค่ะ ศูนย์ยกลงมาเลยนะคะ ต่อไป สี่ คูณสอง เป็น แปด สี่ คูณหนึ่ง เป็น สี่ วิ่งรอบสนามได้ระยะทาง สี่พันแปดร้อย เมตร แล้ววิ่งจากบ้านถึงสนามกีฬาได้ระยะทางเท่าไหร่คะ บรรทัดต่อไปเขียนได้เลยค่ะ พ่อวิ่งจากบ้านถึงสนามกีฬา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เมตร ใส่เครื่องหมายบวก ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น บรรทัดต่อไปเขียนตามที่โจทย์ถามค่ะ พ่อวิ่งได้ระยะทางทั้งหมด
Another time.
ทำการบวกค่ะ ศูนย์บวกเก้าได้ เก้า ศูนย์บวกหกได้ หก แปดบวกสี่ แปดไว้ในใจ สี่กลางออกมา นับรวมกัน แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง สี่ บวกหนึ่งเป็น ห้า ทดอีกหนึ่งเป็น หก พ่อวิ่งได้ระยะทางทั้งหมด หกพันสองร้อยหกสิบเก้า เมตร ข้อสาม ตอบ หกพันสองร้อยหกสิบเก้า เมตร อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
For another time.